หัวใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้อยากรู้
ตอนนี้ก็ก็ยังโสดอยู่ครับผมยังโสด
อุ้
นั่นไง
อยู่
ย
จริงๆจริงๆ
ทำไมถึงโสดมีสเปคสาวๆในใจบ้างเปล่าเออ
ก็ ชอบชอบคนที่ตัวเล็กครับผม
อุ้ย
หุย
นี่ไงสวัสดีพี่มิวสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่
ชอบยัง
พี่ตัวเล็กไวจังเลย
เดี๋ยวเร็วมาก
เร็วมาก
เร็วแบบตกใจอ่ะ
เร็วกว่าทับทิมอีกอะครับผมอ่านนอกจากตัวเล็กแล้วยังไงอีก
เออ
ชอบแบบคนน่ารักน่ารักอะไร
น่า
อ่
อย่างเงี้ย
รักน่ารักนะ
า
ก็ได้อยู่นะ
ฮะ
เออ
ชอบแบบมี
ไม่
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีมีขนปุยปุย
มิว
อันนั้นลักษณะจะไม่ใช่คน
ชัดเจนมากเลย
เออไม่ใช่คนแล้วแหละพี่ว่า
เออ
นี่หัวใจยังไม่ว่างแสดงว่าจีบไม่เป็นแน่
นะฮะ
ๆ เลยอ่ะ
โอ้
ไม่
เอ้
ย
จีบเป็นไหมจีบเป็น
ย
เป็นคนจีบจีบไม่ค่อยเป็นครับผม
ไหม ไม่เชื่อ
เหรอฮะ
เดี๋ยวเราจะให้จีบ
ชาวมิวเลียนไหม
มิวเลียน ให้จะ
เออดีดี
เออ
ให้จีบมิวเลียนผ่านทางหน้าจอเลย
ดี
เพราะว่ารู้เลยว่าตอนนี้ทุกคนกำลังดูอยู่
ครับผม กล้องซูมมาเลยครับ กล้องซูมมาเลยนะฮะ
โอ้
รายการเรารายการเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แบบจินตนาการว่าน้องมิวกำลังจีบเราอยู่นะฮะเชิญเลยครับ
อ๋อใช่ค่ะ
อืมครับเป็นคนที่แบบเหมือนจีบคนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เลยครับผมแต่ว่าแบบถ้าถ้าทุกคนเปิดโอกาสให้ผมได้ไปดูใจทุกคนเนี่ยผมจะทำอย่างเต็มที่เลยครับ
อืม อุ้ย
โอ้โห แล้วดูกล้องซูมเข้าไปเข้าหน้า
ทำแบบไม่หยุด
นี่คือแบบ
จีบแบบไม่หยุดพี่บอยเป็นไร
ไม่ไหวแล้ว
หายใจไม่ออกแล้วอะจริงๆ
เขาเหรออึดอัดเหรอ
จริง ๆ
อ่ะจีบมิวเลียนไปแล้วลองจีบพี่บอยหน่อยได้ไหมเออ
มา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 
ได้ไหม
อุ้ยเสนอตัวด้วยอ่ะ
เลย ขอโทษขอโทษขอโทษคือแบบว่าแบบว่าแบบแฟนคลับก็อาจจะแบบไม่เห็นภาพ
ฉันไม่น่าชงเลย อ่
อ่
นะฮะ ที
า
า
นี้เราแบบอยากเห็นภาพอยากเห็นสีหน้า สมมุติว่าพี่เนี่ยตัวเล็กนะฮะ
ตัวเล็กน่ารักน่ารัก
ตัวเล็กน่ารัก
แล้วก็มีขนปุยปุย
มีคนไม่พูด
แป๊บหนึ่ง สมมติว่านี่คือแบบสเปคของมิวเลยอะแล้วก็มายืนอยู่ตรงหน้าแล้วเป็นคนในฝันเลย
ครับ
เออมิวไหม
โอเค คือถ้าเกิดว่าพี่ยืนตรงนี้เขาอาจจะจินตนาการภาพไม่ได้ เดี๋ยวช่วยปิดหน้าให้ค่ะเผื่อจะจินตนาการง่ายขึ้น
เออ
ทับทิมแรงกับพี่ตลอดเลยนะ เร็วๆเวลามีน้อย
เอาได้ครับผม
ช็อตนี้พี่ต้องได้
อ่ะสมมติสมมติสมมติ
สมมติสมมติถ้าเราเราเจอกันครั้งแรกเงี้ยเหรอ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางแบบบรรยากาศโรแมนติกมาก
เออทุ่งลาเวนเดอร์
พี่คือสเปคของมิว
ครับ
พี่คือสเปค
สเปค
เออรู้แล้วรู้แล้ว
<laughs> พี่พี่ย้ำเยอะมากเลย
เร็วๆ พี่ยืนรออยู่เนี่ยรอรอนานมากแล้วเนี่ย
ครับผม เออคุณครับ
ฮะ
คือผมแอบดูคุณมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วคุณน่ารักมากๆเลยผมผมไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสผมได้จีบคุณหรือเปล่าผมขอแบบขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้ย
นะถามหน่อยได้ไหมว่าเขาพันอะไรเขาพันอะไรเขาพันอะไร
บิดจน ตะคริวจะกินแล้วมั้งนะ
เดเมนเชียน
<laughs> ไม่ใช่
อะ